ไม่เคยเห็น สวยขนาดนี้วัด เขาทำ ผนังนอกวัดเนี่ยโอ้โหเหมือน มันอยู่บนบนสวรรค์บนเทวดาเลยแบบ สวยมาก การฉลุของวัดเนี่ย โอ้โห ของดีๆสวยๆนี่เขาบอกเขาปลูกมา ห้าหกปีแล้ว ทำมาเนี่ย สวยมาก โอ้จะหาจิตรกรรม ประติมากรรม สวยมากๆ โอ้มองมานี่ คล้ายๆเมืองแบบ เป็นเมืองอยู่บนสวรรค์นะครับ นั่นเป็นเสียงคงเป็นเสียงไล่นกก็บอก นกไหนเข้ามาชอบมาทำรัง โอ้โหเขาดูลายฉลุ อันนี้ดูจากภายนอกนะครับพอดีเขาปิดอยู่ ภายนอกโบสถ์ของวัด โอ้โหงานละเอียดมากเป็นเป็นงานฉลุ แบบของสมัยโบราณนะ ดูไปรอบๆแล้วกัน ภายนอก ดูผนังสิครับ ผนังของโบสถ์วัด โอ้โหละเอียดมาก โอ้ถ้าวัดในเมืองไทยนี่ถ้าทำแบบนี้สวยๆอย่างนี้ก็คง น่าท่องเที่ยวมาก มันเป็นเสียงนกใหญ่มั้งหลอก แต่นกก็ไม่กลัว นกก็รู้ <laughs> นกฉลาดหลอกแล้วก็ไม่ไป นี่เป็นเสียงพวกนกอินทรีนกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ สังเกตซุ้มไหมซุ้มอันนี้ถ้าเราเคย เคยดูพวกเหรียญ โอ้โห ละเอียดมากงาน อันนี้คือ แบบทรงคล้ายๆวัดพระแก้วเลยนะ เรื่องราวบริเวณอย่างเงี้ยโหถ้า ถ้าทำได้แบบนี้ทุกวัดนี่โหเมืองไทยนี่อลังการเลยนะ สวยงาม โอ้โหตรงนี้อันนี้ยังสวยเลย ที่ทยอยทำแบบติดกันเห็นลวดลายเห็นไหมเป็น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 ศิลปะหมดเลย สรุปแล้วอันนี้ก็คือตึกโบราณตึกเก่าของวัด วัดแค โอ้โห ดีมากๆเลยนะครับเงิน เงินทำแบบคุ้มค่าสร้างได้สวยมากๆ มาเทียบโบสถ์เก่ากับโบสถ์ใหม่ นี่คือโบสถ์แบบโบราณ อันนี้คือโบสถ์คือ สร้างขึ้นมาใหม่ แฝงไว้ซึ่ง เหมือนอยู่บน เอ่อความเขาเรียกว่า ยังไงอะ ถ้าเป็นคนดัง แก้ววิเศษเขานึกคิดก็อ่าเนรมิตอ่าเนรมิตเนรมิตเป็นแบบ บนสวรรค์บนเทวดา ชั้นเทวดาชั้นเทพ ความรู้สึกคล้ายๆกัน เราดูพวกเหรียญ เหรียญที่เราใช้กันนะ ก็คือแบบเดียวกันนะหรือว่าใน งานพิธีใหญ่ๆของของเมืองไทย เขาก็จะใช้เป็นซุ้มแบบเนี้ย อันนี้มองจากด้านนอกมานะถึงถึงบอกว่าเรื่องราวโอ้โห เราต้อง มีจนได้ ถ่ายภายนอก แต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีงานอะไรเขาก็ยังถือว่าเงียบๆเพราะเช้าตู่ สวยงามมาก สวยจริงๆ แบบไม่รู้เป็นแบบมาจาก ที่ไหนก็ไม่ทราบแต่ไม่เคยเห็นว่าสวยขนาดนี้ <laughs> สวยงามจริง
ของรุ่นโบราณ
ๆอ๋อรุ่นโบราณเหรอครับ
อันนี้เขาโบราณ
นี่ซ่อมเสร็จแล้วเหรอหรือว่า อ๋อเป็นของโบราณ
อ๋ออันเนี้ยโบราณน่าสร้างใหม่
สีขาวนี่เป็นของโบราณ
อันนี้เขาดีขึ้นมานะ
อันนี้อะไรนะ
อยู่อยู่ในหลุมอย่างเงี้ยนี่เขาดีขึ้นมา นี่เขาดีใส่เข้า
อ๋อจริงๆจมอยู่ในดินเหรอ
ใช่ใช่
แล้วทำทำดูแบบดูอะไรจนขึ้นมาเป็นอย่างนี้
เขาดีขึ้นมาอย่างเดียวทรงเก่าหมดเลย
ดีดขึ้นมา
อ่าดีขึ้นมา
ดีดจากดินขึ้นมาโอ้โหทำมาได้อย่างนี้โอ้โห
ใช่ ดีขึ้นมาอย่างนี้เลย
เก่งมากเลยเจ้าวาดวัดนี้
เขาเขามีช่างศิลป์อยู่แล้วชาวบ้านคนเนี้ย เขา
เขามีช่างศิลป์
แกะลายเขาเขาแกะลายแกะกระหนกหมดแล้ว
ถึงว่านะสิผมมาดูผมโอ้โหอดมาถ่ายไม่ได้เนี่ย
ทีนี้แต่แต่แต่ตัวเขาไม่ได้ทำนะเขาเอาช่างศิลป์มาเลย
ช่างศิลป์เขามีมีความรู้ในด้านศิลปะ
แต่แต่แต่ตัวเขาอะเขาตัวเขาอะตัดลายตัดอะไรเป็นหมด
เจ้าว่าทำเป็นหมดเลย
ใช่เขาสอนเด็กโรงเรียนอยู่ทุกวันเนี้ย
อ๋อ
สอนเด็กแกะลายแกะ
สถาปัตย์
แล้ว
มีพื้นฐานมีพื้นฐานเป็นช่างอยู่
ใช่ใช่
โอ้โหสวยมากๆ
เขาก็เลย เขาเลยออกแบบเองมันนั่นแหละ เขาบอกว่าจะเอาลายไหนอะไรแบบไหน
ฝากบอกด้วยนะว่าผมชมเลยว่าผมก็เป็นนักออกแบบนะ
ครับ
แต่ผม ชมเลยว่าเจ้าท่านเจ้าอาวาสนี่สุดยอด
มันแกะลายเองอะไรเอง
เก่งเก่งเก่งมากเลย โอ้ขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความรู้ อันนี้ชาวคนเก่าแก่แถวแถวเนี้ยครับคนเก่าแก่ เขาให้ความรู้อะไรอีกทีเขาบอก เบื้องต้น ตึกนี้เมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นตึกสมัยก่อนโบราณตึก จมอยู่บนดินเนี่ยแล้วก็ดีดขึ้นมา มันคงคงสมัยก่อนมงที่ต่ำอย่างเงี้ยเขาดีดขึ้นมาจนเป็นลักษณะเนี้ย ส่วนตึกนี้เป็นตึกใหม่ เขาบอก เจ้าวาดเป็น เป็นช่าง หรือน่าจะเป็น นักออกแบบ ที่บอกถึงออกมาโอ้โหจะหาสวยงามอย่างนี้วัดไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่ายๆครับ นี่แสดงว่า ตาเราถึง <laughs> สายตาเราดูแล้ว ตาเราถึง คือของ ของสวย เห็นภายนอกเดียวก็มีความสุขแล้ว เพราะสวยงามงดงามมาก เหมือนกับเราทำบุญเยอะถ้ามองความรู้สึกนะ ความรู้สึกเหมือนเราทำบุญเยอะแล้ว เราได้รับผลบุญมองไปเนี่ยเหมือนได้รับผลบุญว่าเราขึ้นสวรรค์อยู่บนสวรรค์มองเนี่ยมันเหมือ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 นเราเป็น เป็นเทพเลยละตอนเราตายไปอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นเลยนะมอง ก็ดูจะไม่ให้นั่นได้ยังไงเรามองไปดูโอ้โหเหมือนเราอยู่บรรยากาศตรงนั้นเลยลองดูเทวดานั่นเลยเห็นไหม อันนี้ซูมใกล้ๆเลย ดูเดี๋ยวเป็นละเอียด เห็นไหม เป็นคล้ายๆลายชัดไอ้ลายกระหนกเหมือนในวัดพระแก้วอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเฉลยว่าที่นี่คือวัดอะไร คิดได้ยังไงถึงขนาดนี้โอ้โห อันนี้มันมองดูเหมือนเหมือนเหมือนที่อยู่ของเทพเลยนะเทพเทวดา แต่ที่รู้ๆว่าตอนนี้ นกพิราบบุก นกพิราบนี่ส่วนใหญ่จะบุกวัดทุกวัด สวยมากสวยมากๆโอ้เป็นลายส่วนใหญ่จะเป็นลวดลายหมดเลยนะ มี สีสันแบบ เห็นไหม ลายไม้ฉลุสวย ดูไกลๆคล้ายๆไม้สัก โอ้โหเป็นทรงทรงอนุรักษ์หมดเลย ถ้าเป็นทรงโบราณได้ก็ยังเป็นแบบโบราณอยู่ ภายนอกอย่างเดียวก็กินขาดแล้วก็แจ๋วแล้ว ก็คือวัดอยู่ที่พระประแดง วัดแค ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ คือเจ้าวาดมี มีวิชา มีวิชาความรู้ก็เลย ออกมาประติมากรรมได้งดงามขนาดนี้ อันนี้จากภายนอกเลยนะครับ เสียงเหมือนเสียงคนเลี้ยงนกนางแอ่นนะนี่เขาน่าจะเป็นเสียงไล่นก เนี่ยร่องรอยของ งานปั้นงาน ประตูวัดฉลุ บัวอะไรพวกนี้โอ้โหสวยจริงๆ อ๋อนี่เป็นงานกระเบื้อง ประตูวัด โอ้ แกะสลักสวยมากๆเทวดา นี่ถ่ายจากด้านใกล้ สวยงดงามมากๆครับ นี่เป็นพระใหม่พระใหม่ <laughs> นี่ทำใหม่ได้ขนาดนี้อีกอีกร้อยปีก็จะเป็นของโบราณศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ภายนอกนะครับเท่าที่โบสถ์เขาปิดอยู่ โอ้โหนี่ถ้า วัดอื่นถ้าทำพร้อมใจกันเลียนแบบทำได้อย่างนี้นี่ที่ท่องเที่ยวเมืองไทยนี่อลังการนะ ข่าวดีคือข่าวดีๆมั่ง <laughs> พยายามจะให้ สวยๆดูให้ชัดๆที่สุด นี่คือ โบสถ์เก่าที่ว่าที่พี่พี่ท่านเขาบอกว่า บูรณะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แต่นกจะมาเยอะมากกันตรงเนี้ย ดูประตูวัดยัง เป็นรูปเทวดาหมดเลย โอ้โห สุดยอดครับ งานเห็นอย่างนี้ทำไม่ใช่ง่ายนะ คือ ต้องใช้ ความละเอียดแล้วก็ ต้องใช้จินตนาการอย่างมากแล้วก็ความอดทนถึงจะได้ออกมาเป็นขนาดนี้ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังนี่ก็ทรงคล้ายๆกัน แต่เราดูใกล้ๆแล้วนะครับได้เห็นใกล้ๆ เรื่องราวคง คิดว่าน่าจะเป็นมองแล้วเหมือนเราได้ทำบุญ แล้วเรา เป็นเทพอ่าไม่ลำบาก ก็คืออยู่ในชั้น ทำบุญแล้วได้ดีนะขึ้นสวรรค์ ความรู้สึกนะตอนนี้มันมองมองแล้วคล้ายๆ ถ้าได้มองก็ เหมือนเราอยู่บนสวรรค์ การออกแบบวัดหรือโบสถ์พวกนี้นี่คือถ้า ถ้าคนออกแบบเก่งจะลักษณะเป็นอย่างเนี้ย มองไปแล้วเรามีความสบายใจแล้วก็ เหมือนเราไม่มีเคราะห์กรรม เราได้ทำบุญแล้วขึ้นสวรรค์